ข่าว ไปศึกษาดูงานการจัดการขยะสดด้วยนวัตกรรม วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 คณะกรรมการชุมชนบวรสันติอโศกได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่กลุ่มภารกิจการจัดการสิ่งแวดล้อมและขยะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ในเรื่องของการจัดการขยะสดด้วยนวัตกรรม โดยได้รับความกรุณาจากวิทยากรทั้ง 3 ท่าน ได้แก่ คุณกอบลิ้มสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มภารกิจการจัดการสิ่งแวดล้อม คุณภูมิเรศ เนียมสำราญ หัวหน้ากลุ่มภารกิจภูมิทัศน์และการจัดการขยะ และคุณนวพันธ์ อัศวสันตกุล เจ้าหน้าที่ PR ทั้ง 3 ท่านมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะสด โดยใช้เจ้าเครื่อง Biodigester เครื่องนี้ครับ Biodigester เป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์ด้วยฝีมือของคนไทย เป็นเครื่องแปรรูปขยะเศษอาหาร ให้กลายเป็นปุ๋ยชีวภาพครับ โดยขั้นตอนการทำงานของเครื่องจะเลียนแบบกลไกการทำงานของระบบย่อยอาหารของมนุษย์ ขั้นตอนแรกคือกระบวนการบดย่อย ให้อาหารเหล่านี้ชิ้นเล็กลง แล้วจึงเข้าสู่กระบวนการย่อยภายในถังที่มีจุลินทรีย์และอากาศ ซึ่งอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม ส่งผลให้กระบวนการย่อยดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว หลังจากครบ 12 ชั่วโมงแล้ว จึงเข้าสู่กระบวนการถัดไปคือกระบวนการอบแห้ง กำจัดความชื้น แยกน้ำออกจากเนื้อ ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง เราก็จะได้ทั้งปุ๋ยน้ำและปุ๋ยชีวภาพแบบแห้ง ที่ไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เลยครับ หลังจากนั้นคุณภูมิเรศยังเชิญให้พวกเราไปดูขั้นตอนการจัดการขยะมูลฝอย ด้วยเครื่องกำจัดขยะมูลฝอยแบบอัดก้อนอีกด้วย เรียกได้ว่าการมาศึกษาดูงานครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจและประหลาดใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์สามารถทำ Zero Waste หรือแนวคิดขยะเป็นศูนย์ ให้เกิดขึ้นภายในพื้นที่ของเขาได้มากกว่า 90% ด้วยการใช้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ผสมผสานกับนวัตกรรมที่ทันสมัย ส่งผลให้ทรัพยากรทุกชนิด ถูกใช้งานจนเกิดประโยชน์สูง และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย หลังจากนั้นครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณภูมิเรศที่รับผิดชอบในเรื่องการจัดการขยะ ว่าอะไรเป็นแรงผลักดัน ให้เขาสามารถทำงานที่ต้องคลุกคลีอยู่กับขยะ ที่ใครหลายๆคนก็มองว่าสกปรกและรังเกียจนี้ได้
ผมว่ามันเป็นงานเดิมอะเดิมตอนแรกผมไม่ได้อยู่งานขยะแล้วครับเป็นช่างเป็นช่างพอมาเห็นปลายทางขยะที่มันชัดเจนว่ามันมีทางไปอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันภูมิใจนะครับเป็นแค่เราคนเดียวเนี่ย เจ้าเครื่องตัวเนี้ย วันหนึ่งอ่ะ800 โลแล้วเป็นเดือน เดือนหนึ่งเนี่ยผมคิดแล้วเนี่ยผม10,000 กว่าโลที่ผมทำได้แล้วปีนึงเป็นแสน เป็นแสนโลคือเป็นสิบสิบตันเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ ขยะที่อยู่ภายในจุฬาน่ะมันลดลงไปได้อย่างชัดเจนนะครับในจำนวนที่ว่ามันค่อนข้างเยอะสำหรับผมนะครับ จุดเล็กๆแค่ผมคนเดียวเนี่ยผมสามารถช่วยให้มหาลัยลดขยะได้เป็นแสนกิโลครับเพียงแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวอย่างเงี้ยแต่ถ้าทุกคนได้ช่วยกันอ่ะใช่ไหมเนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามันภูมิใจในการจะเอามาทำงานด้านเนี้ยช่วงนี้เราเน้นให้กับไปสื่อสารให้กับน้องนิสิต แล้วก็เด็กๆตอนนี้เรามีจุฬา Zero Waste School เราลงไปทำกับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในชุมชน รอบๆมหาลัยเนี่ยครับ ส่งเสริมให้น้องรู้จักวิธีการจัดการกับขยะในเบื้องต้นนะครับและก็จะได้ต่อยอดเข้ามาจนถึง ผู้ใหญ่ นะครับก็มีการจัดการขยะที่น่าจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็จะปลูกฝังพวกเขาให้มีความรู้สึกว่าเขาต้องทำครับอย่างนั้นนะครับ โครงการจุฬา Zero Waste School ประมาณนี้ครับ
สำหรับตัวพี่นี่ความสำคัญของเรื่องขยะนี่มีมากน้อยแค่ไหนครับคิดว่ามันสำคัญไหม
มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของในชีวิตประจำวันไปแล้วเราต้องอยู่กับขยะ ซึ่งผมก็คิดว่าถ้า มันภูมิใจนะครับที่จะได้ทำงานที่ได้ทำงานตรงนี้ ไม่โดยไม่รังเกียจเลยว่านี่เขาคือขยะนี่ผมเมื่อกลางวันก็ยังช่วยกันกรีดแยกขยะออกมาอะไรพวกนี้ครับทำได้ถึงจะเป็นหัวหน้าแต่เราก็ทำได้ไม่จำเป็นว่าเราเป็นหัวหน้าแล้วเราจะทำงานพวกนี้ไม่ได้
ทุกวันนี้มีขยะมากมายหลายประเภทที่กองทับถมอยู่บนโลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอย ขยะอุตสาหกรรม หรือขยะประเภทอื่นๆ ทุกชนิดล้วนต้องการกำลังคนและความรวดเร็วในการจัดการ จนหลายๆคนอาจจะลืมขยะประเภทหนึ่ง ที่ต้องเร่งรีบกำจัดให้หายไปอย่างรวดเร็วที่สุดเป็นอันดับแรกเลย คือขยะภายในใจของตนเอง ที่ถ้าหากปล่อยปละละเลยไปแล้วก็มีแต่จะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ กว่าเราจะรู้คงกลายเป็นถังขยะเดินได้ ที่ภายในมีแต่ความคิด ความรู้สึกในแง่ลบ และความอยากอันไม่รู้จบไปเสียแล้ว และมันคงหนักอึ้งจนไม่มีกำลังมากพอที่จะลุกขึ้นมากำจัดขยะประเภทอื่นๆได้เลย ข่าว การประชุมใหญ่พรรคสัมมาธิปไตย วันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 พรรคสัมมาธิปไตย นำโดยดร.ใจเพชร กล้าจน หัวหน้าพรรค จัดการประชุมใหญ่บริเวณลานหินหน้าน้ำตก ณ บวรสันติอโศก ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา เนื่องในวาระสำคัญทั้งหมด 3 วาระ คือ 1. ประชุมเพื่อจัดตั้งสาขาพรรคสัมมาธิปไตย จังหวัดกรุงเทพมหานคร 2. ประชุมเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการสาขา โดยมีสมาชิกที่มาร่วมเป็นสักขีพยานกว่า 192 คน และ 3. เลือกสถานที่จัดตั้งสาขา คือบ้านเลขที่ 65/35 การประชุมในครั้งนี้ได้เชิญคณะกรรมการการเลือกตั้งมาเป็นผู้สังเกตการณ์ตรวจสอบและรับรองว่ากิจกรรมของพรรคในวันนี้ถูกต้องครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด กิจกรรมดำเนินไปได้อย่างราบรื่น สมาชิกพรรคที่มารวมตัวกันให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนั้นทีมแพทย์วิถีธรรม ซึ่งเป็นกำลังหลักในการจัดการประชุม ยังได้เตรียมอาหารและน้ำคอยบริการทุกท่านอยู่อย่างไม่ขาดสาย ทำให้ทุกคนสามารถจดจ่อและมีสมาธิอยู่กับการประชุมได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันพรรคสัมมาธิปไตยได้จัดตั้งสาขาไปแล้วถึง 3 สาขา ได้แก่ ภาคใต้ สาขานครศรีธรรมราช ภาคเหนือ สาขาเชียงใหม่ และภาคกลาง สาขากรุงเทพมหานคร ส่วนภาคอีสาน รวบรวมสมาชิกครบสมบูรณ์แล้ว เตรียมจัดประชุมจัดตั้งสาขาในวันอังคารที่ 30 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ข่าว โครงการอบรมการทำอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 บวรสันติอโศก ได้จัดกิจกรรมสอนทำอาหารมังสวิรัติให้กับผู้ที่มีความสนใจที่บริเวณลานทรายหน้าน้ำตก ซึ่งเป็นการสานความสัมพันธ์กับผู้ที่อยู่นอกชุมชน แบ่งปันองค์ความรู้ และสร้างความสนิทสนมกลมเกลียวกันให้มากขึ้น ในสัปดาห์นี้เป็นการสอนทำน้ำผักผลไม้รวมปั่นเพื่อสุขภาพ โดยวัตถุดิบเป็นผักผลไม้ท้องถิ่น เหมาะกับอากาศร้อนๆเป็นอย่างมาก โดยมีอาจารย์สุวรรณาสุมนทา และทีมงานจากร้านพลังรัก เป็นวิทยากรที่มาให้ความรู้และวิธีการทำน้ำผักปั่น ให้ทุกคนสามารถนำกลับไปต่อยอดทำเองที่บ้าน สามารถรักษาสุขภาพของตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นได้ บรรยากาศของกิจกรรมเต็มไปด้วยความตั้งใจของคนสอน อีกทั้งผู้เข้าอบรมก็ให้ความสนใจ ตั้งใจฟังและตั้งใจชิม น้ำผักปั่นที่อาจารย์สุวรรณาปั่นให้ทดลองชิมกันเป็นอย่างดี งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจกันทีเดียวเชียวละครับ อบรมการทำอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ เริ่มเป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นการเปิดให้ผู้สนใจลงทะเบียนเรียนได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งโครงการนี้จะจัดทุกวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน สามารถรับได้ครั้งละไม่เกิน 25-30 ท่านครับ ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ ต้องรอฟังติดตามข่าวสารเพิ่มเติม จากเพจที่นี่สันติอโศก เพจ Boonniyom TV และสถานีโทรทัศน์ Boonniyom TV ครับ ข่าว กิจกรรมโพธิบูชา วันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคม 2566 หลังจากที่ในสัปดาห์ที่แล้วได้ผ่อนคลายด้วยการแช่น้ำสมุนไพรกันไปแล้ว สัปดาห์นี้กิจกรรมโพธิบูชาได้หวนคืนสู่การรวมแรง พัฒนาสภาพแวดล้อมภายในชุมชน หรือก็คือการลงงานภาคบ่ายนั่นเองครับ เวลา 14 นาฬิกา ชาวบวรสันติอโศกรวมด้วยช่วยกันขนกิ่งไม้และใบไม้บริเวณลานทราย ที่ท่านสิกขมาศฝนเย็นและอาปะ กวาดและเก็บใส่กระสอบเตรียมไว้ให้ เพื่อนำไปใช้ที่ส่วนสองศอกในการคลุมดิน และเป็นวัสดุทำเพอร์มาคัลเจอร์ บรรยากาศในตอนแรกระหว่างขนกิ่งไม้ขึ้นรถ ทุกคนต่างมีสีหน้าเคร่งเครียด และค่อนข้างจริงจัง เพราะมีอุปสรรคอันใหญ่หลวง คือหนามแหลมคมของกิ่งไม้ที่สามารถทิ่มแทงเราได้ตลอดเมื่อใดก็ตามที่เราขาดสติ แต่เมื่อผ่านไปสักพัก เวลาและการปรับตัวของแต่ละคน ก็ทำให้สามารถยิ้มออกมาได้บ้าง
ในวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอาคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก จึงลองเข้าไปทักทายและทำความรู้จักดูครับ
ครับเจริญธรรมครับผม ครับผมชื่อสุชัยวันพรหมพระจันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อเลี่ยมแล้วก็ชื่อทางธรรมก็ใบไม้บุญ ครับเพิ่งพักหลังนี้เพิ่งมาหลังจาก เกษียณงานเมื่อกันยาปีที่แล้วปี65ก็หมดภาระเรื่องครอบครัวที่เรียนจบแล้วลูกสาวก็เรียนจบมาปี65แล้ววันนี้หลักก็ ที่ทราบมาก็คือจะมีมาเอาขยะมาลงที่นี่ ก็เลยเตรียมตัวที่จะช่วยเป็นขับรถ ช่วยขับรถมา ขนขยะซึ่งเป็นใบไม้ ช่วยคนด้วยแล้วก็ใจมันก็โอเค <laughs> แล้วได้ทำหลายๆด้านก็ได้ความรู้ครับแล้วก็ได้ใจแล้วก็ได้มี สติแล้วก็มีสมาธิรู้ในงานที่เราจะได้ทำให้เราสบายใจ แล้วก็ให้เราเกิด อะไรที่ดีๆใน กายใจเรา
เมื่อถึงเวลาสรุปงาน ทุกคนจึงได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน บางคนบอกว่าตนเองทำแต่งานที่ต้องนั่งอยู่แต่หน้าคอม ยิ่งช่วงนี้มีงานเร่งด่วนทำให้ต้องทำงานหนักมากขึ้น รู้สึกไม่ไหว จึงเปลี่ยนอิริยาบถมาอยู่กับหมู่กลุ่ม มาอยู่กับงานที่ต้องใช้แรง เพื่อให้สมองได้พักผ่อน บางคนก็แบ่งปันความประทับใจว่า รู้สึกดีที่เห็นทุกคนมาช่วยกัน ได้ออกจากงานประจำได้ออกจากภพของตัวเอง มาเจอพี่น้อง มาพบสมณะ สีหน้าของแต่ละคนหลังเสร็จงาน แสดงออกถึงความอิ่มเอมใจ และความผ่อนคลาย ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่า วันนี้ในที่ทำงานของแต่ละคนได้ยิ้มกันบ้างหรือยัง แต่เพราะกิจกรรมโพธิบูชาวันนี้ จึงได้เห็นรอยยิ้มของแต่ละคน เป็นรอยยิ้มที่ไร้การปรุงแต่ง และออกมาจากใจจริง